เดี๋ยวเราไปตัดกาฝากที่ต้นมะนาวกันครับ เผลอไม่ได้เลยกาฝากเนี่ย คือ นก มาขี้ไว้ นะครับ นกมามา ไปกินเม็ดกาฝากแล้วก็มา เกาะที่ต้นไม้ แล้วก็มาถ่ายไว้ นะครับ คุณสมบัติพิเศษของไอ้เจ้ากาฝากนี่ก็คือ ตัวเมล็ดมันจะเป็นเมือกเหนียวๆนะครับ คือถ้านกถ่ายไว้ตรงไหนมันก็ติดอยู่ตรงนั้นน่ะ ที่นกมันกินเพราะว่าตัว เม็ดกาฝากเวลาสุกแล้วมันจะหวาน นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่คือกาฝากไหม อันนี้คือดอกกาฝาก กาฝากนี่มันเป็นมะเร็งร้ายสำหรับพืชเลยนะ สำหรับต้นไม้เลยนะ เห็นไหมดูรากมันดิ รากมันยึดติดเลย เนี่ยมันยึดติดกับกิ่งมะนาวนะ แล้วมันก็ขึ้นไปเป็นลำต้นของมันเองนะ ตัวตัวนี้คือกิ่งมะนาว ตัวนี้คือกิ่งมะนาวนะ ตัวนี้คือรอยที่มันมันเกาะนะ นี่รากมันนี่ระบบรากมัน ก็จะดูดน้ำเลี้ยงจากจากกิ่งกิ่งไม้ที่มันเกาะนี่แหละ ดูดกันจนจนจนแห้งไปเลยอะ นี่เราต้องตัดตัดออก เนี่ยครับ ตัดออกมาแล้ว เห็นไหม จากจากจากเมล็ดหนึ่งอ่ะ มันก็จะเกาะติดอยู่ที่ตัวกิ่ง กิ่งต้นไม้ของเราเนี่ย แล้วมันก็จะ ขึ้นเป็นลำต้นของมัน นี่คือนี่ไงนี่ไงเม็ดเม็ดกาฝากไหมเนี่ยที่มันที่มันสุกแล้วเนี่ย ที่มันสุกแล้วเนี่ยมันเป็นเมือกเหนียวไหมเนี่ย เห็นปะแต่มันมีความหวานนะนกชอบกิน ดูดิมันเจริญเติบโตมานานเท่าไหร่เนี่ย กิ่งมันขนาดเท่ากิ่งมะนาวเลยต้นมัน ก็คนปลูกต้นไม้ก็ต้องคอยสังเกตนะครับ ถ้ามีต้องตัดออก โอ้โห มันเจริญเติบโตดีมาก มันโตด้วยการกินน้ำเลี้ยงจากต้นไม้ ต้น ต้นไม้หลัก ต้นไม้ประธานนะ แต่ไม่เคยเห็นมันขึ้นเองจากพื้นดิน เลยสักครั้งหนึ่ง มันมีความหวานนะ ที่มันสุกแล้วเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม มันเป็นกาวเหนียวเลยนะ เรียบร้อย เราก็ต้องยอมเสีย กิ่งไหนที่มันเกาะเราก็ต้องยอมเสีย ไม่งั้นเดี๋ยว จะเสียหายไปเยอะใหญ่ เออ นี่ไง มาดูระบบรากมาอีกที มันเกาะติดกับกิ่งเลยเห็นไหม เนี่ย มันมีความ เรียกว่าอะไร คุณสมบัติพิเศษของมัน รากมันมันเจาะเข้าไปที่ ที่กิ่งไม้เลยนะ เรียกว่าอะไร เป็นเอเลี่ยนได้ไหม เป็นเอเลี่ยนเลยนะ ดูดิ กลมกลืนมาก ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ให้ดูเป็นตัวอย่าง เรื่องของ กาฝาก กาฝากมะนาวนะครับ ถ้าเป็นกาฝากมะลุมกาฝากรัก อันนี้เขาเอาไป ทำอะไร เครื่องราง กาฝากมาลุมรัก <laughs> โอเค คลิปนี้จบแค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ